พระสมเด็จวัดเกศไชโย พิมพ์ หกชั้นอกตัน ก่อนอื่นผมต้องบอกถึงความน่าเชื่อถือของพระองค์นี้คือ มีใบเซอร์ของสมาคมใหญ่ เจ้าของพระเดิม ชื่อคุ้นๆเหลือเกินนะครับ นะครับเป็นของสมาคมใหญ่ ในการที่จะมาแบ่งปันความรู้ให้กับทุกท่าน พระสมเด็จเกศไชโยมีหลายพิมพ์แต่สามพิมพ์หลักที่ในวงการพระเครื่องเล่นกันมานานเนตั้งแต่รุ่นโบราณโบราณสามพิมพ์หลักคือหนึ่งนะครับเจ็ดชั้นนิยมแพงสุดสองนะครับสองและสามเท่ากันเล่นหาเท่ากันคือพิมพ์อกตันหกชั้นอกตันกับหกชั้นอกตลอดหกชั้นอกตลอดจะเป็นแบบนี้ พอดีผมมีแค่เสี้ยวนะครับหกชั้นอกตันในการดูคืออกตรงนี้จะตันจะจะเป็นทะลุแค่นิดเดียวแล้วอกตรงนี้จะตันเดี๋ยวจะส่องพระดูกันนะครับพระองค์นี้หักแนวนี้นะครับครับแต่คุณสมบัติของพระองค์นี้ที่ผมโด่งสาธรชอบก็คือถือเป็นพระองค์ครูได้เลยเพราะจากที่ผมศึกษามามากกว่าสามสิบปีกับเกี่ยวกับพระสมเด็จพระสมเด็จวัดเกศไชโยจะมีหลายโซนหลายเนื้อนะครับแต่โซนเนี้ยนะครับโซนองค์เนี้ยจะเป็นโซนที่ดูง่ายที่สุดแล้วหมดข้อครหาในการโดนสวดว่าเป็นพระเกหรือเป็นพระที่ดูยากโซนนะโซนเนื้อเนื้อพระโซนนี้จะเป็นโซนที่ดูง่ายที่สุดนะครับในการพิจารณาเกแท้เราจะมาส่องกันเดี๋ยวลดให้ต่ำลงนะครับครับถ้าดูเห็นไหมครับว่าตรงกลางที่ท้องเนี่ยนะครับจะเป็นรูโบนิดหนึ่งนะฮะเป็นกล้ามท้องขึ้นมาส่วนหน้าอกจะตันนะครับอันนี้เป็นพิมพ์ที่สังเกตนะครับส่วนชั้นเนี่ยนะครับจะมีนะครับจะมีชั้นทั้งหมดหกชั้นนะครับลักษณะของพิมพ์จะเป็นลักษณะนูนต่ำนะครับคำว่านูนต่ำคือนูนขึ้นมาจากผนังเนี่ยนิดเดียวไม่เหมือนสมเด็จบางขุนพรหมบางขุนพรหมส่วนใหญ่จะเป็นธรรมดาหรือนูนสูงพระจะลึกลงไปเห็นไหมครับจากผนังนะครับนะฮะแต่พระพระสมเด็จบางขุนพรหมที่เป็นนูนต่ำจะมีอยู่พิมพ์เดียวก็คือพิมพ์เส้นด้ายนะครับที่เป็นนูนต่ำนะครับแล้วก็นูนลึกแต่ถ้าเป็นเกศไชโยเนี่ยโดยเฉพาะพิมพ์นะโดยเฉพาะพิมพ์อกตันกับอกตลอด นะครับ จะเป็นลักษณะนูนต่ำคือนูนขึ้นมานิดเดียวแต่พิมพ์เนี่ยจะมีความคมชัดลึกแม้นจะเป็นพิมพ์นูนต่ำนะครับ แต่สิ่งที่เหนือชั้นสำหรับองค์นี้ก็คือลักษณะของ เนื้อนะครับเป็นโซนที่ดูง่ายที่สุด นะครับในการพิจารณาเก๊แท้ นะครับเพราะมัน มีความหนึกนุ่ม นะครับจะมีความหนึกนุ่มเราส่องกัน ผมจะพยายามให้จบในหกนาที นะลักษณะเนื้ออย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าจะอธิบายอย่างไรนะครับ จะเป็นเนื้อโซนนี้ นะครับ โอเคกำลังดีนะครับลักษณะนี้นะครับ ขอบก็จะเป็นลักษณะนี้ขอขออนุญาตนะครับปิดเสียง ครับ นิดเดียวนะครับก็ลักษณะนี้จะมีรอยหักครึ่งนะครับ สังเกตว่า เกศไชโยส่วนใหญ่ นะผมว่าอย่าบอกว่าส่วนใหญ่ประมาณห้า ห้าในสิบองค์นะครับมักจะฝน นะครับอย่างด้านเนี้ยฝน นะครับเนื้อมันจะดูใหม่กว่าเนื้อที่ไม่โดนฝนเห็นไหมครับลักษณะง่ายๆนะครับ อันนี้ก็จะโดนฝนนิดนึงเห็นไหมครับพระองค์นี้ก็จะมีข้อดีคือด้านนี้ไม่โดนฝน นะครับ ฝนขอบนะครับในการแต่งนะครับ นะก็จะโดนฝนด้านบนนะครับดูโดยรวมเห็นไหมครับว่า นะครับ นะดูโดยรวมก็จะเห็นว่า โดนฝนนิดเดียวนะครับข้อดีคือตรงนี้อันนี้ไม่โดนฝนนะครับนี่ไม่โดนฝนนะครับโดนฝนด้านนี้นะ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับสมเด็จเกศไชโยมักจะโดนฝนเสมอ ฝนขอบนะครับแต่องค์เนี้ยโดนฝนน้อยนะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ ข้อดีขององค์นี้พิเศษตรงที่มีกรอบโบราณ ที่เคยโดนเลี่ยมมาอยู่นะครับคนโบราณมักจะนะครับมักจะ เลี่ยมด้วยกรอบเงินหรือกรอบทองแล้วเปิดหลังให้สัมผัสกับหน้าอก เขาคนโบราณเขาเชื่ออย่างนั้นนะครับ ลักษณะจะจับขอบนะฮะ อาจจะเป็นเงินหรือทองหรืออลูมิเนียมนะครับปิดเปิดหน้าเปิดหลังดังนั้นพระที่มีฟอร์มมีกรอบเก่าแบบนี้มันจะยิ่งทำให้พระมีเสน่ห์ และเป็นนิติวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งว่าเป็นการเลี่ยมโบราณซึ่งเป็นคุณสมบัติหนึ่งของพระแท้แต่ไม่มีก็ได้นะครับแต่ถ้ามีมันทำให้พระได้ดูง่ายแล้วดูมีเสน่ห์ ลักษณะนี้นะองค์นี้นะครับ ครับก็ลักษณะแบบนี้ นะครับ เราส่องดู ขอบกันนิดหนึ่ง ถึงหกนาทีละ นะครับลักษณะนี้นะแล้วเสน่ห์องค์หนึ่งขององค์นี้คือลักษณะเป็นรอยปูไต่หรือเขาเรียกว่าเป็นรูพูนๆเข็มเข็มเข็มทิ่มลงไปเนี่ยนะครับเขามักจะเรียกกันว่ารอยปูไต่ นะครับก็คือตรงนี้ซึ่งของปลอมก็ทำได้นะครับ ลักษณะนี้นะครับแต่ลักษณะเป็นรูพุนๆเนี่ยนะครับเนี่ยเราดูเฉียงๆนะครับเนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะมีรูพรุนนะครับอย่างนี้นะครับ นะซึ่งสมเด็จเกศชโยองค์นี้เอ่อบางองค์นี้ก็ปีรูพรุนและหลังกระดานนะครับ นะครับ พระพระองค์นี้สรุปว่าเป็นพระที่มีเสน่ห์ดูง่าย แท้ตาเปล่าว่าอย่างนั้นนะครับลักษณะนี้นะครับก็จะเหมาะกับคนที่ เนื่องจากว่าหักกลางนะครับจะเหมาะกับคนที่มีงบประมาณน้อยนะครับแต่ต้องการพระสมเด็จที่ทันสมเด็จโตนะครับแล้วเอาไปใช้ควักออกจากหน้าอกไม่ต้องลงกล้องก็แท้เลยนะครับจะเหมาะกับคนที่ต้องการแบบนั้นนะและในงบประมาณไม่เกิน สองแสน พระองค์นี้ผมแบ่งให้บูชานะครับและผมก็เอาองค์นี้ไว้สอนลูกศิษย์ด้วยนะครับที่มาเรียนคอร์สสอนดูพระสมเด็จ นะครับ ก็ลูกศิษย์ก็จะได้ดูองค์นี้ด้วยนะครับเป็นหนึ่งในการสอน แล้วก็พระสมเด็จองค์นี้ด้วยนะครับท่านใดสนใจมาเรียนคอร์สสอนดูพระสมเด็จโทรด่วนนะครับเพราะถ้าผมปรับเป็นรุ่นที่สี่แล้วราคาจะปรับขึ้นมาอีก นะครับรุ่นนี้ยังเป็นรุ่นที่สามใกล้จะเต็มแล้วนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กดหัวใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ